สิ่งแวดล้อมข้อที่4นะฮะซึ่งไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากันเนี่ยคือกฎหมายก็ต่างๆมีเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ พูด5นาทีเนี่ยคงจะพูดได้เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวก่อนแล้วทีหลังค่อยวกกลับมาเศรษฐกิจเนี่ยคือ มันมีเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะ ราคาทองคำเมื่อก่อนเคยบาทละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้บาทละเท่าไหร่ที่ดินมันก็คือเพิ่มขึ้นมาที่ดินเพิ่มขึ้นมาจาก เงินที่มันด้อยค่าลงนะจากเงินเฟ้อที่มัน เพิ่มขึ้นทุกปีนี่ด้านหนึ่ง ที่ดินเนี่ยจะขึ้นราคา จากที่สำคัญคือ การพัฒนา สาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเส้นทางคมนาคมจะทำให้ราคาที่ดินเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับ ถ้ามีการพัฒนาสาธารณูปการมาก
เมเสร็จเมื่อ 14 ปีที่ผ่านมา จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อประมาณ 3 จะเข้า 4 ปีแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอนาคตอสังหาริมทรัพย์ไทยใช่ไหมครับ ตอนเราตั้งบริษัทไซมิเอสเซทเนี่ย เราก็อาศัยใช้ ความรู้เราในการก่อสร้าง ซึ่งบริษัทฤทธาในก่อสร้างงานที่มีคุณภาพสูง นะครับ เราก็เอาความรู้บริษัทฤทธาเนี่ยมาทำการพัฒนา property ในชื่อ Siamese Asset นะครับ ตลาดที่เรามองอสังหาในขณะนั้นนะครับ เรามองอสังหาที่ support ชนชั้นกลางนะครับ ไซมิเอสเซทเลยไปซื้อที่ในโซนสุขุมวิทเป็นหลักเลย จะเห็นว่าเรามีทั้งในสุขุมวิท 39 สุขุมวิท 31 สุขุมวิท 48 สุขุมวิท 42 สุขุมวิท 87 ฝั่งตรงข้ามนี้ก็มีนะครับ อยู่วินแดมอยู่ตรงติดกับถนนรัชดาภิเษกใกล้ๆสถานี MRT นะครับ เราก็มองเห็นว่ากรุงเทพนะ มันเป็น magnet ในการดึงทรัพยากรทุกอย่างเข้ามา อันนี้เป็นเหตุผลอันหนึ่งทำไม คอนโดมิเนียมมันถึงเติบโตมากในกรุงเทพนะครับ เพราะว่ากลุ่มนักเรียนแม้แต่ผมเนี่ยเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผมจบวิศวะนะครับ ก็ต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพ สิ่งแรกที่ต้องการก็คือบ้าน นะครับ ดังนั้นกลุ่มพนักงานทั้งหลายเนี่ย
เรามาจากครอบครัวชนชั้นกลาง นะครับบางคนเข้าใจคิดว่าเราบ้านรวยอยู่แล้วนะครับเห็นหนุ่มอยู่ทำ development ผมมาจากครอบครัวชนชั้นกลางระดับล่างครับ คุณแม่เป็นข้าราชการพ่อพนักงานบริษัท จบไฟโยธา ผมเข้าสู่การทำอาชีพอะแล้วรู้สึกว่า เราสงสารแรงงานที่ทำงาน แล้วก็คนรอบๆตัวเรา แต่เราคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอกถ้าเราอยู่ณจุดนั้น นี่เป็นแรงบันดาลใจ ทำให้ผมเนี่ย พยายามเข้าสู่ธุรกิจอสังหา เพราะผมคิดว่าณยุคนั้นเนี่ยเข้าใจว่าคนทำธุรกิจอสังหาเนี่ยแล้วรวยนะครับผมพอเข้ามาทำแล้วถึงรู้ว่าเราจริงเรารวยหนี้นะครับผมก็เลยเข้ามาทำแล้วก็เริ่มจากเป็นนายหน้า แล้วก็เริ่มมาเป็น development เมื่อ 11-12 ปีที่แล้ว แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ถึงวันนี้เราก็มีโครงการนะหมื่นกว่าล้าน ongoing ซึ่งคิดว่าตอนนี้เยอะไปนิดนึงนะครับผมก็ เดี๋ยวเป็นความเป็นจริงบนสภาพตลาด ถามว่า ผมมองอะไรกับอนาคตของอสังหาไทย ในฐานะที่ เราก็เป็น นักประกอบการรุ่นใหม่คนหนึ่ง สิ่งที่เห็นเนี่ย นะผมอันดับแรกผมเห็นด้วยกับทางพี่ขจรนะครับผม คือ ผมมีโอกาสได้เรียนไป take course certificate สั้นๆ ที่ปักกิ่ง เป็นมหาลัยชื่อ University of International Business and Commercial เขาเล่าให้ฟังว่าประเทศจีนเนี่ยมีวิธีการจะเพิ่ม wealth ของประเทศและคนยังไง